ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ได้ติดตามนะครับชม MAX TV สถานีข่าวชาวบ้าน ซึ่งโครงการของ สื่อปันสุขนะครับเราก็ได้เริ่มกันมาได้ หลายวันแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่ได้ กรุณานำสิ่งของต่างๆมา ร่วมโครงการนี้นะครับมอบให้โดยก็ได้ร่วมมือจากทาง ตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ แล้วก็ทางสภาอุตสาหกรรมจังหวัดแพร่สถานีวิทยุอสมทแพร่ท่านอยู่ในเมืองท่านนำไปมอบได้นะครับ สิ่งของเข้าของเป็นเครื่องใช้ไม้สอยอะไรก็ได้ครับทุกอย่าง เรารับบริจาคกันอยู่ แล้วก็จะเริ่ม ออกแจกจ่ายตั้งแต่วันที่สิบห้า นี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่สิบห้ามีนาคมนะครับเพราะเราแจกทั้งจังหวัดนะครับ ตอนนี้ก็ออกสำรวจอยู่นะครับ จะออกสำรวจอยู่เดี๋ยวจะมีกี่รายเราจะมารายงานให้ท่านได้รับทราบกันขอบคุณครับสำหรับสภาอุตสาหกรรมจังหวัดแพร่โดย ท่านกฤตานนท์ถนอมทรัพย์ทวีนะครับ ได้ร่วมกิจกรรมนี้แล้วก็คุณประยุทธ์ชาบงรองประธานสภาอุตสาหกรรมก็มอบข้าวสารอาหารแห้ง เครือข่ายกองทุนชุมชนเมืองและสวัสดิการสมาชิกกองทุนหมู่บ้านชุมชนเมืองอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ เป็นตัวแทนมอบก็คือท่านกำนันภาสกรมอบกรองประธานเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองจังหวัดแพร่มอบเป็นที่นอนแล้วก็ผ้าห่มนะครับมุ้งหมอนจำนวนมากนะครับ ท่านนายแพทย์นิยมวิวัฒนดิษฐกุลคุณหมออุวีครับเอาผ้าห่มเอาอะไรมาให้เยอะแยะไปหมดนะครับเพราะว่าก็เป็นห่วงพี่น้องชาวแพร่ตอนนี้ กำนันกำนันณัฐการจันทนูนะครับอันนี้ก็มอบเป็น อะไรครับเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับนี่ ประธานกำนันชมรมผู้ใหญ่บ้านจังหวัดแพร่คุณเอกชัยวงศ์วรกุลนะครับ เมื่อวานนี้มามอบถึงบ้านเลยนะครับมามอบถึงสำนักงานเลยครับมีเครื่องดื่มสิบโหลนะครับคุณมายุราหารจิตก็อันนี้มีน้ำดื่มสิบโหล ท่านอลงกรณ์กัวตระกูลนะครับ ท่านรองผู้อำนวยการของทางหลวงที่สองจังหวัดแพร่อันนี้ก็มอบเป็นผ้าห่มมาสามสิบผืนนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับท่านที่ได้ร่วมกิจกรรมก็ยังมีอีกหลายท่านนะครับที่มอบมายังยังไม่ได้สรุปนะครับ เพราะว่า ได้เข้ามามอบถึงสำนักงานเลยนะครับ ตอนนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับเขาบอกว่ามีพายุมีอะไรนี่เราไปดูที่เชียงรายที่เชียงรายเมื่อวานนี้เย็นๆนะครับ โอ้โหมีฝนตก ฟ้าร้องพายุขึ้นนะครับพายุเกิดขึ้นมาโอ้โหแบบ เห็นทางโซเชียลแล้วมีลูกเห็บมีอะไรขาวโพลนนะครับโดยวันนี้ เช้าวันนี้ก็ทางนายประจนประ ปรัชกุลนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายก็ได้สั่งการเลยครับให้ทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดเชียงรายนี่ออกตรวจสอบเลยว่ามีเสียหายอะไรที่ไหนกันบ้างนะครับ ที่เชียงรายครับฝนก็ตกหนักนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับโดยเฉพาะบนภูเขาโดยที่บ้านผาตั้งอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายมีหมอกลงจัดตลอดทางทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ลดลงประกอบกับฝนที่ตกลงมาอย่างหนักก็ทำให้รื่นเป็นอย่างมาก ผู้ควบคุมรถอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ นอกจากนั้นพบว่ามีพายุฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกหลายแห่งในพื้นที่เช่นบนดอยช้างมูบ อำเภอแม่ฟ้าหลวงเชียงรายมีลูกเห็บตกมาอย่างต่อเนื่องยาวนานทำให้ดอยทั้งดอยขาวโพลนไปด้วยลูกเห็บรวมไปถึงพื้นที่บ้านน้ำจำนะครับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายมีลูกเห็บตกลงมาเช่นกันเบื้องต้นยัง เมื่อวานนี้ยังไม่มีรายงานความเสียหายนะครับ ซึ่งวันนี้เองนะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายก็ได้มอบหมายให้กับทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงรายออกตรวจสอบความเสียหายนะครับก็หลังจากที่ฝนตกแล้วนะครับ โดยพายุฝนลูกเห็บได้เกิดขึ้นหลายพื้นที่ในจังหวัดเชียงรายเฉพาะที่แม่สายก็พบว่า เกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่แปดกุมภาพันธ์แล้วนะครับจนถึงเย็นก็ทำให้เขตในอะไรนะครับในเขตตำบลโป่งงามพายุลูกเห็บตกมนุนานมากกว่าสิบนาทีทำให้สนามโรงเรียน และก็บริเวณต่างๆนั้นมีลูกเห็บขาวโพลนไปหมดนะครับก็มีนอกจากนั้นก็มีร้านค้าจำหน่ายสินค้าทางเข้าออกได้รับความเสียหาย ก็ตอนนี้ทาง เจ้าหน้าที่ทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงรายก็ได้ลงพื้นที่เข้าไปช่วยเหลือใน
อันนั้น อันนั้น อาแต่อาอาปิงจ้าแต่ 有一个水壶壶帮我拿带下了，我们家经过的水壶啊，我忘记了啊。
ในเบื้องต้นนะครับ ที่รายงานก็ยังไม่มีความเสียหายถึงบ้านเรือนนะครับก็มีเป็นบางหลังบางแห่งบางตำบลบางหมู่บ้าน
哦，同学啊，得按照做，啊得啊得他们的他哪多跟哪得在做了嘎。
ซึ่งความคืบหน้าเดี๋ยวเรา มาคุยกันต่อครับ
OK OK，同学按照了，OK。